ตัวนี้คือสายรุ้งนะฮะคือสายรุ้งที่เราไล่ผีเสื้อไม่ให้ผีเสื้อมันเข้าแปลงเมื่อผีเสื้อมันเข้าแปลงก็ไม่มีหนอนใช้หลากสีเลยครับสีไหนที่มันวาววาวแววดียิ่งดีนะฮะตัวนี้มันใหญ่ๆเนี่ยก็ยิ่งดีมันแสงจะเข้าตาแมลงมันจะหลบนะมันจะกลัวนะครับแต่เราหาได้อะไรก็เอาแบบสีนั้นเอาหลากสีพวงละ20 บาทใช้ได้3 ปีแต่ก่อนเราต้องสั่งซื้อเมล็ดสะเดาจากสุพรรณบุรีกิโลละ90 บาทแต่ตอนนี้ผมเริ่มมาปลูกไว้200 ต้นเพื่อจะพาชาวบ้านหมักเพื่อยับยั้งการลอกคราบของหนอนเมื่อปลูกแล้วหมักแล้วก็ใช้ได้ประโยชน์แต่พอผมมาค้นพบสายรุ้งสะเดาไม่ได้ใช้เลย <laughs> สะเดาก็เก็บดอกมาลวกกินกับน้ำพริกอย่างเดียวแมลงอย่างมดคันไฟมดแดงไฟเพลี้ยอ่อนด้วงหมัดผักหรือด้วงดินต่างๆพวกนี้กลัวไฟไหม้ป่าครับอันนี้สังเกตเห็นจากว่าแต่ก่อนผมทำมะม่วงนกกระดูผมต้องพ่นสารเคมีอย่างแรงเลยกว่ายาเคมีจะซึมเข้าระบบหายใจหนอนจะตายร่วงลงมานี่มันกัดไปหมด2ช่อแล้วนะครับผมก็เลยเอาน้ำส้มควันไม้ไปพ่นพอได้กลิ่นสัมผัสกลิ่นไฟไหม้ป่าแมลงพวกด้วงปีกแข็งต่างๆก็วางมือเลยครับพอลงมาแปลงหญ้าวิ่งหัวซุกหัวซุนเลยก็สังเกตว่ามันกลัวกลิ่นไฟไหม้ป่าจากน้ำส้มควันไม้อันนี้ก็เป็นจิตวิทยาตัวหนึ่งเป็นจิตวิทยาสายตรงนะเพราะมันกลัวจริงๆนะผมก็เลยเอาน้ำส้มควันไม้เป็นตัวหลักแล้วก็สังเกตว่าในแกลบดำน่าจะมีกลิ่นไฟไหม้ป่าเพราะว่าเราต้องเผาแกลบให้สุกประโยชน์ของเขาก็เราจะได้ทั้งฟอสเฟตและโพแทสเซียมด้วยนะครับเราก็จะได้3อย่างในแกลบดำคือได้กลิ่นไฟไหม้ป่าก็เลยทดลองว่าถ้าเราทำแปลงปลูกผักใช้แกลบดำโรยรอบแปลงหว่านบนใบพืชผักบนยอดผักมันก็จะทำการไล่แมลง